พบกับนวัตกรรมเนื้อเซรั่มสุดพิเศษจาก Chemsource ที่สามารถเปลี่ยนสีเพื่อปรับผิวของคุณให้สวยสมบูรณ์แบบได้ เซรั่มนี้ขึ้นเนื้อด้วย AlcMax เจ็ดหนึ่งห้า ให้สัมผัสสดชื่นดุจน้ำ ผสานกับ RM-PRP ร้อย เทคโนโลยีที่ช่วยให้ส่วนผสมและเม็ดสีกระจายตัวอย่างสมบูรณ์แบบ โดยมีหัวใจสำคัญคือ RonaFlair Luminous Glow มอบความโกลว์ใสให้ผิวดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติในทุกสูตร สูตรแรก Calméa เปลี่ยนสีด้วย Xirona Nordic Sunset ที่ให้เฉดสีเหลือบชมพูเขียว ช่วยปรับโทนผิวให้ดูสดใสสม่ำเสมอ พร้อม RonaCare Bisabolol nat ช่วยปลอบประโลมผิวที่บอบบาง เหมาะสำหรับผิวโทนเหลืองและผิวที่มีรอยแดง ต่อด้วย Firméa ที่เปลี่ยนเป็นประกายสีทองจาก Ronastar Golden Lights บำรุงล้ำลึกด้วย RonaCare Cyclopeptide ห้า ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ให้ผิวรู้สึกกระชับ เหมาะสำหรับผิวสองสีที่ต้องการความ glow หรือผิวที่ต้องการการดูแลเรื่องความ firm กระชับเป็นพิเศษ และสุดท้าย LumiBlur กับประกายสีฟ้าจาก Timiron Silk Blue ที่ช่วยลดความหมองคล้ำโทนเหลืองของผิว ผสานพลัง RonaCare Ectoin ช่วยปกป้องผิวจากความเครียดและมลภาวะ เหมาะสำหรับผิวขาวเหลือง หรือผิวที่ดูอ่อนล้าให้กลับมาสดใส มีชีวิตชีวา เลือกเซรั่มที่ใช่ เผยผิวสวยโกลว์ใสในแบบที่เป็นคุณได้อย่างมั่นใจ